มหาชนกมะม่วงพันธุ์ไทยนามพระราชทาน มะม่วงมหาชนกเป็นมะม่วงพันธุ์ที่คนไทยนิยมกินผลสุก เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์โดยบังเอิญ ระหว่างพันธุ์ซันเซ็ตกับพันธุ์หนังกลางวันของบ้านเราค่ะ เกิดเป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่ ตั้งชื่อว่ามหาชนกหรือราชาทรงโปรด เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร มะม่วงมหาชนกเป็นมะม่วงที่มีจุดเด่นคือผลมีขนาดใหญ่ รูปทรงยาวเปลือกหนา รสชาติอร่อยเหมาะสำหรับส่งออกผลดิบเป็นสีเขียว รสชาติเปรี้ยว ผลสุกผิวสีเหลืองทอง จนถึงสีแดงทั้งผล มองดูสวยงาม รสชาติทั่วไปนิยมกินผลสุกมากกว่าผลดิบค่ะ เมื่อสุกจัดจะมีกลิ่นหอม เอกลักษณ์เฉพาะตัว รสชาติหวาน เนื้อหอมเนื้อแน่น เปลือกหนา เมล็ดลีบบาง รสชาติถูกใจคนไทยและต่างชาติมากค่ะ มะม่วงมหาชนกเป็นพันธุ์ที่ได้จากต้นที่ปลูกโดยการเพาะเมล็ด พ่อแม่มะม่วงพันธุ์ซันเซ็ตกับพันธุ์หนังกลางวัน นำไปทดลองปลูกไว้ที่สวนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน เริ่มปลูกครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ออกผลผลิตเป็นครั้งแรก มีการยืนยันในงานวิจัยของมหาลัยนเรศวร สรุปได้ว่ามะม่วงมหาชนกมีสารแคโรทีนอยด์และสารแอนโทไซยานิน ที่ช่วยต้านโรคมะเร็งและลดความเสี่ยงโรคหัวใจอยู่ จึงทำให้การทานมะม่วงมหาชนกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคทั้งสองได้เป็นอย่างดี อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยทำให้ความเสื่อมของโรคกระจกตาและจอประสาทตา